สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชา coding วันนี้นะครับเราจะเรียนกันในบทเรียนที่หนึ่งเรื่องสไลเดอร์เสี่ยงทาย เรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ ไปกันเลยครับ ครับนักเรียนก่อนเข้าสู่บทเรียนเรามาสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะครับ นะครับ จากรูปตัวอย่าง คำถามคือ เมื่อก้อยยืนส่องกระจกเงา ภาพที่ก้อยมองเห็นตัวเองในรูปจะเป็นรูปใดนะครับนักเรียนลองพิจารณาดูจากรูปของก้อย รูปแรกนะครับซ้ายมือจะเป็นรูปของก้อยที่ยืนส่องกระจกอยู่ ซึ่งเราเห็นจากด้านหลัง แล้ว ก้อยล่ะครับ เมื่อส่องกระจกแล้วจะเห็นรูปตัวเองในรูปแบบใด นะครับ A B C D E หรือว่า F นะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามนี้ ลงในสมุดนะครับ ครับสำหรับจุดประสงค์ในการเรียนในบทเรียนนี้นะครับ เพื่อให้นักเรียนใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา ส่วนเหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานั้นเป็นอย่างไร เรามาดูจากบทเรียนนี้เลยครับ ซึ่งนักเรียนสามารถดูได้จากหนังสือเรียนวิชาเทคโนโลยีได้นะครับ ไปกันเลยครับ วันนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ พาโป้ง ก้อย และอิ่มไปเที่ยวสวนสนุก ส่วนทั้งหมดนั้นจะเล่นเครื่องเล่นอะไรกันบ้างนั้น เราตามไปดูกันเลยครับ เมื่อทุกคนซื้อตั๋วเสร็จแล้ว ทุกคนก็เดินเข้ามาข้างใน และซุ้มแรกที่เขาพบนั้นเป็นซุ้มแจกหมวกฟรีนะครับ นักเรียนคิดว่า ใครควรได้รับหมวกฟรี เราลองมาพิจารณาเงื่อนไขการรับหมวกฟรีกันนะครับ ว่าสวนน้ำแห่งนี้มีเงื่อนไขอย่างไรในการรับหมวกฟรี อ่านะครับนักเรียนจะเห็นป้ายที่บอกว่าหมวกฟรีสำหรับผู้ที่จ่ายค่าตั๋วเต็มราคา อ้าว แล้วใครล่ะครับที่เป็นคนจ่ายเต็มราคากันบ้าง สำหรับคนที่จ่ายตั๋วเต็มราคานะครับ ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่นั่นเอง แสดงว่าคนที่ได้รับหมวกฟรีนั้น คือคุณพ่อกับคุณแม่ครับ แล้วทำไมโป้งกับก้อยถึงไม่ได้หมวกฟรีล่ะครับ นั่นก็เพราะว่าทั้งสองไม่ได้จ่ายเงินค่าตั๋วเต็มราคานั่นเอง ซึ่งไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการรับหมวกฟรี เกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ Tropical Island เป็นสวนน้ำในร่มที่ใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ในประเทศเยอรมัน ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตร ซึ่งภายในสวนน้ำนะครับ ได้จำลองบรรยากาศของสถานที่ต่างๆ ไว้ด้วยกัน อย่างเช่น หมู่บ้าน อาคารแบบดั้งเดิมของบาหลี บอร์เชียว ซามัว และประเทศไทย และในป่าดิบชื้น จำลองมีต้นไม้ประมาณ ห้าหมื่น ต้น แตกต่างกันถึง หกร้อย ชนิด และบางชนิดเป็นต้นไม้หายาก ก็ส่วนรูปภาพจะเป็นยังไงนะครับ สถานที่เป็นยังไงนักเรียนสามารถค้นหาได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ สไลเดอร์ของสวนสนุกที่นี่มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับทุกคน มีสระว่ายน้ำตั้งสี่สระเลยนะ อ่า เรามาดูกันว่า โป้งก้อยอิ่ม เขาสามคนนี้จะไปเล่นน้ำกันที่สระไหน ก่อนที่จะได้เล่นสไลเดอร์กันนั้น เรามาดูกติกากันก่อนนะครับ มีสระน้ำอยู่สี่สระ ซึ่งแต่ละสระมีทางขึ้นสไลเดอร์สองชั้น ก็คือชั้น เอ และก็ชั้น บี ครับทุกคนเริ่มต้นที่สระที่หนึ่ง แต่สุดท้ายจะได้ไปเล่นน้ำที่สระไหน อันนี้เรามาลองเสี่ยงทายด้วยเหรียญนี้นะครับ เหรียญมีมีอยู่สองด้านคือด้าน เอ และด้าน บี ซึ่งทุกคนโยนเหรียญสองครั้ง แล้วไปยังสไลเดอร์ที่ได้ตามลำดับ หลังจากที่โป้งและก้อยได้ฟังกติกาไปแล้ว ทั้งสองก็ช่วยกันทบทวนกติกาและเขียนมาเป็นขั้นตอนให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ โยนเหรียญสองครั้ง แล้วจำผลลัพธ์ไว้ ไปที่สไลเดอร์สระที่หนึ่ง ขึ้นไปชั้นบนที่ระบุ จากนั้นโยนเหรียญครั้งแรก เมื่อโยนเสร็จแล้วนะครับ ก็ลื่นสไลเดอร์ลงมาเลย หลังจากนั้นไปที่สไลเดอร์สระปัจจุบัน ขึ้นไปชั้นบนที่ระบุจากการโยนเหรียญครั้งที่สอง แล้วก็สไลด์ลงมานะครับ นี่ก็เป็นกติกา โอเคครับ เราลองให้อิ่มเล่นให้ดูก่อน อิ่มโยนเหรียญสองครั้งได้ด้าน A ครั้งที่สองได้ด้าน B อิ่มเริ่มต้นจากสระที่หนึ่งชั้น A ชั้น A ก็คือการโยนเหรียญครั้งที่หนึ่งซึ่งคือได้ด้าน A นะครับ ก็ขึ้นที่สไลเดอร์ A ชั้น เออ ชั้น A แล้วก็ลื่นสไลด์ลงมา ตกลงมายังสระสี่นะครับสระที่สี่ แล้วการโยนเหรียญครั้งที่สองบอกว่าอิ่มได้ เหรียญด้าน B ในตอนนี้อิ่มอยู่ในสระที่สี่ อิ่มเล่นน้ำครั้งที่สองก็ต้องขึ้นไปยังสไลเดอร์สระที่สี่ ชั้น B ชั้น B คืออะไรก็คือ ผลจากการโยนเหรียญครั้งที่สอง แล้วอิ่มก็สไลด์ลงมาตกลงมายังสระที่สามอิ่มก็จะได้เล่นน้ำสระที่สามครับ โอเคครับ หลังจากที่ได้ดูอิ่มเล่นให้เป็นตัวอย่างไปแล้ว ทีนี้ทุกคนก็เริ่มโยนเหรียญเสี่ยงทายกัน เรามาดูกันว่าแต่ละคนได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร และสุดท้ายนะครับ แต่ละคนจะได้ไปเล่นน้ำที่สระไหนกันบ้างนั้น ให้นักเรียนลองคิดดูนะครับ จากภาพตัวอย่างนี้นะครับ ครับ จากผลการโยนเหรียญสองครั้งเมื่อกี้สรุปผลได้ว่าโป้งจะได้ไปเล่นน้ำในสระที่หนึ่ง ก้อยจะได้ไปเล่นน้ำสระที่สอง แม่จะได้ไปเล่นน้ำสระที่หนึ่ง ส่วนพ่อนั้น จะได้ไปเล่นน้ำที่สระที่สี่เหมือนกับก้อย เพราะผลการโยนเหรียญสองครั้งของพ่อนั้นมีผลลัพธ์เหมือนก้อยเลยครับ หลังจากที่โยนเหรียญเสี่ยงทายเสร็จแล้ว ทุกคนก็พากันไปเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้นะครับ นักเรียนสามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ช่วยในการตัดสินใจทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ การคาดการณ์ผลลัพธ์นั้นทำได้โดยใช้เหตุผลและข้อมูลที่เรามีอยู่ อย่างเช่น การรู้ว่าจะได้เล่นน้ำที่สระใด จากการโยนเหรียญ และการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลและข้อมูลที่มีอยู่ จะช่วยให้นักเรียน แก้ไขปัญหา และประสบความสำเร็จครับ ครับนักเรียนในช่วงเรียนออนไลน์ของเราในช่วงนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะนำ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะนี้นะครับ ไปใช้ในการแก้ปัญหา ต่างๆที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันได้ หรือเราอาจจะลองจำลองสถานการณ์ดูเองก็ได้นะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่บทเรียนหน้า สวัสดีครับ